มา สวัสดีครับชื่ออะไรเอ่ยรูปหล่อ
วันนี้มีเด็ก
นะ น้องออม นะโม ตัดสระด้วยไหม ไม่ ยังไม่ตัดแล้วก็ไม่สระนะโมอายุเท่าไหร่แล้ว8 ขวบร้องเพลงเป็นไหม ร้องเพลงเป็นไหม เป็นข้ามไปก่อนโอเค นะโมเข้ามาตรงนี้อยู่ข้างๆเราอยู่ตรงนี้โอเคอยู่ตรงนี้นะโมมานี่อยู่ตรงนี้โอเคสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ น้ำมนต์เป็นน้องสาวนะโมป่ะ เป็นน้องคนนี้
อ้าว
เป็นน้องคนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ยังไงอ่ะ ปิดยังไงเว้ย
5 ขวบเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
มาฟังปิดได้ไหน
คำถามยากไปนิดนึง
<laughs> เดี๋ยวดิ ปิดยังไงวะ
<laughs> โอเคนะโมมานี่สวัสดีค่ะ
อ่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
รุ่นนี้ไม่โอเค
น้องซิน น้องพินน้องพินอายุเท่าไหร่คะ
อ่ะดูนี้แฟดขึ้นไหม
7 ขวบโอเคไป ชื่ออะไรเอ่ย อันดาอายุเท่าไหร่10 ขวบโอ้น่าจะพี่สุดในนี้เลยนะโอเคสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรนะ น้องน้ำเหนือ ฮะ อายุเท่าไหร่คะ5 ขวบโอเค
เอาสวัสดีค่ะคนสวย
คนนี้ชื่ออะไรคะ น้องเจอายุเท่าไหร่คะ
อะไรนะคะถ่ายรูปกับหนู
ทำไมคะหยุดทำไม
วันนั้นป้าเจอเนาะ
อยากเต้นไหม ยายเล่นไหมคะ ที่ตอนสาวๆ
มาพี่อะไรอ่ะ
อยากเต้นซะด้วยอ่ะมาตรงนี้ขวามือเดี๋ยวให้เต้นแน่นอนสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
เดี๋ยวไปอ่ะ เดี๋ยวนี่เคยเจอ
ใบหม่อนอายุเท่าไหร่
เนี่ย นี
ความสามารถ่พิเศษคือ
น้องมา
ไม่รู้อ๋อเดี๋ยวจะค้นพบแน่นอนในอนาคตใบหม่อนขวามือนี่สวัสดีครับ ทำไมจริงจังขนาดนั้นล่ะ ลูกใครเนี่ย ลูกใครยกมือสิ ชื่ออะไรครับ ใบบุญ จะไปบวชตอนนี้เท่าไหร่ครับ2 วัน คุณแม่นั่งตรงไหนครับ เครียดใช่ไหมครับคำถามมันยากไปใช่ไหม โอเคก็อย่าไปก่อนครับผมโอเคคนนี้ชื่ออะไรเอ่ย น้ำตาลอายุเท่าไหร่คะ ให้ตัดผมไหมคะ แม่ชอบกินปลาทูน่าหรือเปล่าคะ
F ชุดได้ไหม F ชุดได้ไหม F ชุดได้ไหม
ไม่ชอบแตงโมแตงโมแตงโมชอบไหม
ใส่ได้ไหม
ความสามารถพิเศษของหนูคืออะไรคะ
อืมใช่เหรอ
ร้องเพลงชอบเพลงแนวไหนคะ
โอ้ พอๆกัน
ชอบร้องเพลงอะไรที่สุดหนู
76
ร้องเลยดีกว่านี่